ปู่ฤาษีภูเขาควายบ่ค่ะ
ครับผู้เขาคุย
เพิ่นจะให้จักงวดก็พอ
ร้อยงวดพู้นแหล้วจังแม่นจังงวดแล้วจนเพิ่นสิบอกให้เศร้าพู้นแหล้ว
ครับ
เพิ่นโทรมานี่ก็เอาน้ำเพิ่นอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ปูมันตัดสามตัวแบบไหนกันพ่อ
สามสามตัวก็เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วเก้าห้าสี่
โอ้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ
ขายไปว่าฟาร์มกล้วยกูมันนั่นเด้ว่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะเจ๊ตังพารวยนะคะ
แต่ว่าคันได้ยืมเงินออกมาก็ได้อยู่ดอกข่อย แต่ว่า
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่าภาพชัดเสียง
ยืมด้ามเงินก็ได้อยู่ยาก
ชัดหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ อ่าใครเข้ามาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่เอ่อ ทุ่งนานะคะ อยู่ที่บ้านสวนนะคะ ของ
ขายแมนเบิดซะบ่เนาะวะ
คุณพ่อสำราญชัยนะคะ
ดินอยู่รัฐพัฒน์
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ
แถว แถวรัฐพัฒน์ขายแมนเบิดซะแล้ว
ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปน้ำกันนะคะ
ผ่านไปแถวรัฐพัฒน์น่ะขายแมนประกาศขายซะบ่
คุณพ่อได้ยินเสียงคุณพ่ออยู่นะคะท่านผู้ชม โอ้มันเป็นเงาได้พ่อ
เอาวะไปทางไหนคุณบอกทางหุ่มเนาะ
ยับมาจากหน่อยบ่ จ้า แม่นเอามองสีหอมๆเนี่ยมองนี่ก็ได้นี่เอานี่ก็ได้โอเค อ่ะ
ใกล้รถแท้
ไม่เป็นหยัง
เนาะใกล้รถอย่างนี้เนาะเอา
โอเคตรงนี้แหละ
เออนี่แหละเบิ่งไทยไปนำเบิดดินดอนบนไทยเขาเพิ่นนำพอสำราญใช่นี่โอ้ยเขารวยบ่แห้งหรอกบักน้ำมาว่านห้วยจะบอกซั่นเด้ว่า
ค่ะ
<laughs> รวยอยู่ที่ใดห้วยเจ้างัวควายเจ้าหลายบ่เห็นจังจะอยู่สวนพุ่นมันว่า
เจ้าคนรวยเด้เขาว่าเจ้าคนรวยซื้อเสียงเจ้า
โอ้ยว่าหมอลำใหญ่ก็ดอกกระเดียเขาว่า
หมอลำใหญ่
บักซุ่มพ่วงกันบักซุ่มพ่วงมันมามาว่านก่อนมาเล่นน้ำ
ดังแท้ ค่ะ
หมอลำซุ่มพ่วงผ้าฟ้าเป็นสีน่ะคู่น้อยหมู่น่ะมาเล่นน้ำหลายเทื่อล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้อง
คู่น้อยจุบลี
ครับ
ตั้งกล้องก่อนนะคะ แต่งตัว
พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับผมอ่า
ครับ
คุณพ่อสำราญชัยคนรูปหล่อเขาเจ้าว่า
สวัสดีสวัสดี
ได้ยินเสียงกะ หูเลยเขาว่าสีได้พี่น้อง แล้วเบาดีดีว่าสันล้ำกระมวลว่าสันนะคะท่านผู้ชม อ่ะ
กำลังไปเฮ็ดเวทีดีบ่พ่อ
บ่เห็นหน้า อ่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออ ครับผมครับสวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดเวทีหมอลำนะครับ
ค่ะ
จะเป็นวงใหญ่นะครับ
วงใหญ่ได้บาทนี่ม้วนน้อยเด้
ครับ <laughs> จัดเต็มบ่ครับ
เออห้าหกสิบพู้นแหล้วไป
ป้า
แปดแปด
ครับ
ด
หมื่นรับแปดหมื่นบาท
ครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่ทายให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ เนาะพ่อเนาะ
เออกลางมาหอดกลางเวทีน่ะบ่ใส่เดินบักไงมันเลี้ยวอยู่พี่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ลูกสาวพุ่น
ค่ะ
โอ้โชคดีถือรางวัลเนาะ
แล้ว
ป้
พ่อเนาะ
อืม
าด เดินใดบอกพุ่นเด้อพี่น้องเดินมีแต่ทีพอได้นี่
เออเดินพุ่นแล้วนี่ของลูกของหลาน
ครับ
นี่นะ
ลูกหลานโอ้
เดี๋ยวให้ เอฟ ซีเบิ่งก่อน
ไปพูดแล้วนะสุดพูดได้ไปเมื่อกี้ไปเลี้ยงควายสุดปลายาง
พุ่นละ
ครับ
โค้งลงพุ่นแล้ว
ทางพุ่นละพี่น้องของเพิ่นเบิดนี่
ขายทีนึงแล้วเจ็ดแสนแปดแสนไม่ขายคุ้มนะพุ่นเขาให้หมอนั่นมาอยู่
ที่จะได้มากว้างคักกว้างแน่แท้
เออนี่ทางออกที่เอาไว้ที่กลางแล้วนะตัดถิ่มเบิดแต่ต้นไม้เฮ็ดมองนะบ่ได้
<laughs>
มันหลาย
<laughs> จัดคอนเสิร์ตไงเลยบ่ครับ
ก็เสิร์ชใหญ่ได้บาทรถเข้ามาร่วมกันเต็มเบิดแล้วแถวเดินหมดไม่มองอยู่แล้ว
พ่อ ปล่อยเลขไปนี่สิบ่ดังปะโทสิบ่ได้ตัดไว้ก็เก่า
ฤาษีนี่เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้มาให้มาหกตัวแล้วได้เพิ่นนี่
บอกครับ
บ่บ่ให้สามตัวคือหมู่
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่น่ะมันตรงกันก็เลของค์ดำอาจารย์โกยเลยนี่อาจารย์โกยเก้าห้าสี่สองเจ็ดตัวเดียวอาจารย์โกย
ครับ
ของฤาษี
บอกเพิ่นเพิ่นให้รางวัลใหญ่เลยบอกพ่อครับ
เออของฤาษีเอาให้รางวัลใหญ่เลยนะนี่เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่เราได้เพิ่นเนี่ย
ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่อืมเพิ่นให้หกโต
ห้าสี่เออหกตัวเลยนะ เออขันเฮามาจับมาก็เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าห้าสี่คือเก่านั่นละ
ครับ
คันคันเลขล่างก็เจ็ดสองขององค์ดำนี่สองเจ็ดนั่นมันกลับกันเด้บัตร
อืม เลขมันตรงกันพอดีเลย
บัตรองค์ฤาษีนี่ก็เจ็ดสองแล้วสามสาม
ครับ
ขององค์ดำมีมีคู่เดียวสองเจ็ดเก้าห้าสี่ตัวเดียวคนเนี่ย
แสดงว่า
ของอาจารย์โกย
ปู่ฤาษีภูเขาควายเป็นไหมารางวัลใหญ่เลย
เออผู้ค่อยให้มาหกตัวเลยเพิ่นเนี่ย
หกโตเลย
ค่ะ
เขียนมาบอกเออเอาวะ
อืม โอ้สพระอาทิตย์มันมาทางนี้จะเพราะมันเป็นเงาหรอบ่
เงาบ่
มันบ่เห็นพอชัดนะ มัน
บ่เห็นบ่
ย้อนแสง
เออให้เขาก็เจ้าว่าเขาโทรมาว่าคือบ่เห็นพอชัดบ่ได้เขาเจ้าว่าอยู่ได้แหละ
พ่อพ่อยับยับมาหนีแน่มันมันแสงมันมาหนีมันละแม่นอ่ะใกล้ๆนี่แหละอ่ะโอเค เห็นหน้าชัดๆเนี่ย เอฟ ซี เขาเจ้าก็อยากเห็นหน้าเห็นตาอยู่เด
เห็น้ถึงรถถึงเรือเนาะเห็นหมดคู่แนว
จ้าพ่อเห็นเบิด
<coughs>
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถบ่เห็นมื้อนี้ทะเบียนรถหกหนึ่งที่มันออกเขาเจ้าถาม
โอ้พุ่นลูกๆเอาไปเฮ็ดเวทีอยู่ในเฮือนใหญ่อยู่บ้านพุ่น
อ๋อ
ครับ
อันอันเพราะว่า เอฟ ซีถาม
เพราะว่ามันไฟบ่พอเนี่ยออกบ่ได้
ครับ
มันต้องไปออกเวทีใหญ่อยู่พุ่น
อืม อ๋อค่ะ ก็เลยเอารถคันนี้ไปเนาะ
เออเอาคันนี้ไปรถยังอยู่รถปิกอัพพุ่นจอดอยู่พุ่น
ค่ะ คันที่ฝันว่าอั่นขนขึ้นเต็มรถก็คือคันนี้ล่ะ
ฝันฝันเกี่ยวแต่คันเดียวแม่เมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวคันบักซีล้อหน้าตัดนี่แหละ
ครับ
อืม
อืมฝันว่าโอ้ยมีแต่ผู้งามมาเต้นให้บัดโอ้ว่าคือเฮ็ดเวทีใหม่มีผู้มาเต้นบ่เนาะบัดรถกูนี่เนาะว่าให้ลูกเขยขับบาดนี่บักนักร้อง
อันขั้นนี่แหละเคยขนท่องเต็มขั้นรถ
ค่ะ
เออคันนี้แหละนี่บักสี่สี่ล้อเอวนี่ล่ะ
บ่พอ อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่ารถปอยู่นะครับเนาะ
อยู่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 ในบ้านใหญ่อยู่เฮือนใหญ่เพราะว่าหมอนั่นเอาไปออกเฮ็ดเวที
ครับ
เปิดสองข้างเลยหมอว่าเฮ็ดให้พอ
โอ้คือเป็นตาคักแท้อันแต่แต่อยากส้มเนาะ
อืมเฮ็ดโจเจออยู่พี่มันว่าให้เป็นเวทีใหญ่เลยบ่ให้เห็นล้อรถเด้มันบอก
โอ้เอ๊ะ
ให้ปิดล้อรถให้คือเวที
ค่ะเฮ็ดงามๆเลยเนาะ
เออบัดหาพับขึ้นมันเป็นล้อรถเป็นรถเฮ็ดแบบบีบกดลิดเลยหมอว่าเขาไว้
เออ โอ้ลงทุนหลายเนาะค่ะเนาะ เป็นลิฟต์
เออลงทุนหลายเดี๋ยวซื้อเหล็กมาหลายเดี๋ยวหมอก็ได้
กดสวิตช์ไปเป็นลิฟต์เลยเนาะพ่อเนาะ
หมอลงทุนหลายเลยแม่แม่ให้ลงทุนหลายแล้ว
เป็นทันสมัยนะคะอันนี้ก็คือคุณพ่อนะคะสำราญชัย
หมอลำใหญ่แล้วว่าต้องลงทุนหลายๆเมียว่า
เป็นหมอลำใหญ่หมอลำดังชื่อเสียงฮอดต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้เฮาเอ่อมาติดตามตัวเลขแนวทางนี่จะเป็นของผู้ใดก็ค่ะพ่อ
ให้โด่งดัง เขาฤาษีเหมือน
ของปู่ฤาษีภูเขาควายบ่พ่อ
ครับผู้ก็คุย
อ่ะพี่น้องปู่ฤาษีเพิ่นมาแต่ไสก็พ่อ
เพิ่นมาจากสุรินทร์
โอ้บ้านเกิดของเพิ่นอยู่สุรินทร์ปกติเพิ่นให้แนวทางมาจากงวดแล้วค่ะพ่อ
บ้านเกิดเราอยู่สุรินทร์
เอฟ ซี มาใหม่เพิ่นถาม
โหหลายหลายงวดแล้วเพิ่นนี่
ค่ะ
มาหลายงวดแล้วฤาษีนี่เราจะเอาหดร้อยงวดจังว่าสิเศร้าเราอ่ะโอ้โหคือพวกแต่นอร้อยงวดเลยว่ะถือจะงวดบ่นองานเลยถือต้องถือแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ อื ม แสดงว่าเพิ่นนั่นจะเอาร้อยงวด
อืม
ให้ถูกร้อยงวดจั่งสิเซา
เออเล่าเขาบ่ให้หนีเล่ามันมันเล่นเลขเล่าเขามักเลขเล่าว่าซั่นเล่าว่าเขาบ่ให้หนีบ่บ่มองสิอ้ยู่บางนั้นก็อยากจูงไปอยู่ทางนั้นบางนี้ก็ดึงไปอยู่ทางนี้เราว่า
โอ ค่ะ
เพิ่นได้โชคนำเนาะครับเนาะ
เราบ่ไป เราก็เลยจะอยู่ภูเขาควายภูควายมีศักดิ์สิทธิ์หลายแนวคือเพิ่นนี่แหละนี่อยู่ธรรมนี่แหละ
ค่ะ
ฤาษีองค์ดำฤาษีองค์นั้นนี้เพิ่นก็มาแทนนี่แสดงของดีสิหลายอยู่ธรรมมันก็ได้
ค่ะ อืม แสดงว่า
คันคันไปมุกสิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ดอกจะให้หลานพาไปหาเพิ่นอยู่
อืม ค่ะพ่อ
ไปอยากได้ของดีของค้าขายของอยู่ยงคงกระพันหาเงินหาทองนี่นะ
ครับ
ถามหมออยู่หมอว่าคันมา
ค่ะ อืม
ผมสิพาผู้ลุงไปเบิ่งแต่ว่าเฮาไปส่งคนเฮานี่บ่ต้องเว้าเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันมันพาไปได้อยู่ ทหารไปได้ว่าทหารแต่
ผู้ใดอยาก
ไปขออนุญาตเป็นเขาเนาะครับเนาะ
ว่าพูน เออทหารเราเราเราเสือบักทหารนี่ไหมองค์ดำน่ะ
ครับ
หมอหมอบ่เป็นพิษเป็นไฟกับไผทหารองค์นี่
อ๋อ ค่ะ
คันสั่งกันคันคันผมสั่งแล้วว่างสั่งขาก็ขาโลดบักนี่ว่าว่าหมอนี่เนี่ยว่ากับทหารแม่ลูกน้องมันเอาไปนำหาคนบ่ได้ติดตามไปนำมัน
อืม ครับ
หลานเนี่ยมันเป็นผู้คุมอยู่นครพนมอยู่ค่ายใหญ่ได้บักนี่
อืม ค่ะ บ่เว้าแล้วเรื่องขาพ่อมันอ่อนแอ <laughs>
มันว่า เออบ่แม่นเว้าเว้าพื้นเขาเว้าเนาะอันนี้อันนี้มันว่าคันแม่นมีเรื่องมีหยังก็ผู้ลุงก็มาหาผมผมก็พอซอยได้อยู่หลานว่า
อย่าเว้ามันอ่อนแอ
ครับ
บ่มีเรื่องแล้วว่าผู้ลุงสิไปเฮ็ดหยังเพิ่นสิบอกเลขเขาก็ถือเลขถือหวยแล้วว่า
มีแต่ล่ำให้ฟังมันม่วนๆน่ะ
มีแต่ลำไปฟังนี่แหละว่าข่อยคนมักม่วนว่าหัวแล้วมัน
<laughs> ครับ <laughs>
เอาแนวม่วนนี่เนาะพ่อเนาะ
เออม่วนได้ข่อยข่อยคนมักม่วนข่อยบ่มัก
ค่ะ เอาโชคลาภกับความม่วนบ่พ่อ
เออข่อยบ่มักว่าคันเห็นเขาขากันอยู่วงเวทีข่อยยังหนีแล้วข่อยย้าน
บ่เอาดอกนักเลง <laughs> แต่ว่านักเลงบางเทื่อก็
ข่อยบ่สู้ได้แบบนั้นเออ เลิกเลิกแต่ว่าบ่เลิกเด้ลำให้ฟังคือเก่า
ครับ
นักเลงเพิ่นมักอยู่หน้าเวทีบางคนเนาะ
ว้ายไปลำอยู่บ้านกุนโง่งเนาะ
บางคนเขาเจ้าก็มักม่วนเนาะพ่อเนาะ
ไล่ยิงกัน
ครับ
คือนั่นเป็นตาย้านข่อยข่อยยังบ่เศร้าแล้วลำแม่ไปเลยว่ะ
ค่ะ
ยำไปเลยมักม่วนอยู่แล้ว
ได้จากปู่ฤาษีมาจากมือเด้อพ่อ
ห้อยมือยามก็คืนมือมือก่อนนี่นะ
ครับอืมครับ
นั่นแหละวังวันมื้อก่อนนี่ละ
เพิ่นก็โทรมาบอกเลย
เออเพิ่นโทรมาเด้อองครักษ์เพิ่น
ครับอืมเพิ่นมาโทรมาหาองครักษ์
หนาวเด้อมาหาเอ้ยเอิ้นเราเอิ้นข่อยมาหา
ครับ
ค่ะ
เอาจดจดไว้เด้อตัวนี้มาฮอดแล้วเด้อเออครับครับว่าแล้วก็บอกเลยแล้วบอกว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่เราว่าจื้อแล้วบ่จื้อแล้วครับว่า
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยตัวคนซื้อเนาะไปใส่เขาก็เขาก็ถามหาดิ
ครับ
เจ้าบ่ตัวเจ้าอาจารย์สำราญห้อยข่อยจักสิตัวไปเห็นหยังข่อยบ่คนสิตัวคนว่ะ
เพิ่นให้มาหกตัว
มีข่อยก็ว่ามีทุกข์ข่อยก็ว่าทุกข์ว่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เราถ่อมตัวเด้อีพ่อ เราเว้าคือเราถ่อมตัวพี่น้อง
เก้า
แถวนี้เขาว่าอีพ่อนั่นแหล้วรวยกว่าหมู่
เก้าห้าสี่นะครับ
เก้าห้าสี่
ครับ
ตัวใดก็พอเพิ่นให้มา
เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่แล้วก็สองตัวก็เจ็ดสองสามสาม
อันนี้เป็นตัวเลขของ
ตัวเลขคนฤาษีนี่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ปู่ฤาษีภูเขาควายบ่ค่ะ
ครับผู้เขาคุย
เพิ่นจะให้จักงวดก็พอ
ร้อยงวดพู้นแหล้วจังแม่นจังงวดแล้วจนเพิ่นสิบอกให้เศร้าพู้นแหล้ว
ครับ
เพิ่นโทรมานี่ก็เอาน้ำเพิ่นอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ปูมันตัดสามตัวแบบไหนกับพ่อ
ตามสามตัวก็เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วเก้าห้าสี่
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดศูนย์
ให้ตัดแบบนี้เนาะครับเนาะ
เออตัดแบบนี้เด้
เก้าห้าสี่นะคะ
เออนี่แหละเพิ่นให้ตัดในนี้
อืมเจ็ดเจ็ดศูนย์
เก้าห้าสี่
ครับ
เพิ่นให้มาหกตัวเลยเนาะเป็นรางวัลใหญ่เลยนะคะ
หกตัวเลยได้เพิ่นนี่บ่บ่ให้สามตัวคือองค์เพิ่นนี่เด้เพิ่นนี่ให้น้อยเพิ่นนี่ให้ให้จับใส่เอาเพิ่นนี่สงสัยว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จับใส่คือคือเฮาจับใส่ตะกี้นั่นน่ะเพิ่นจะให้จับแบบนี้เพิ่นนี่จับขึ้นนี่นี่ได้เลขบ่หลายแต่ว่าหักคือเลขหลาย
ครับ สองตัวตัวใดก็พ่อ
สองตัวก็เจ็ดยังกว่าอันเจ็ดสองกับสามสาม
เจ็ดสองกับสามสาม
เจ็ดสองแล้วก็สามสาม
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่ เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่พี่น้อง สองตัวก็คือเจ็ดสองและสองสามโอ้ให้
สามสาม
โอ้สามสามพี่น้อง ให้รางวัลใหญ่เลยตัวนี้หกตัวแตกนะคะ
รางวัลใหญ่เด้อเพิ่นนี่ ฤาษีองค์นี่เราให้รางวัลใหญ่เลยคันถึงต้องหกตัวงวดนี่เป้ยบ่มีหม่องอยู่อีกแล้วค่อยน่ะไปล่ำอยู่ก็โทรหาเบิดคืนอีกแล้ว ขนาดบ่ถึงนี่เสียวๆนี่ยังโทรตลอด
ครับ
เอฟ ซีทั่วโลก
ตีหนึ่งแม่เมื่อคืนเนี่ยเอาไผโทรมาโทรมาแต่พุ่นอ่าอยุธยา
ครับ
พ่อเป็นไงนอนหรือยังพ่อสำราญยังวะตีหนึ่งแล้วจะตื่นแล้ววะ
อืม
ว่าไงฤาษีเราบอกว่าเราได้แต่องค์ดำแต่ว่าฤาษียังบ่ทันได้
ครับผมว่าปล่อยไหมนะพอเนาะ
เพิ่นยังบ่ทันให้มาค่อยว่า
อืม
ให้แต่องค์ดำเด้อว่า
สาธุเด้อปู่เด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับ
เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าห้าสี่
สามสำหรับแนวทางสามตัวเจ็ดเจ็ดศูนย์กับเก้าห้าสี่สองตัวเจ็ดสองกับสามสามนะพอเนาะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์
อืม
หกตัวเพิ่นไหมานะครับผู้ใดเห็นลอตเตอรี่ก็หยิบจับไปด้วยครับเด้อเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ อาจจะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
มัน มันดวงข่อยกับเจ้ามันจะถือกันน่ะนะอีอีหลีได้บุญธรรมเว้ย
ครับสาธุเด้อพอเด้อ ครับ
เออเจ้าก็มาหลายเทื่อเนาะผู้อื่นเขาบ่มาหลายเทื่อเจ้าก็ข่อยมันแต่ศาสตร์ก่อนพุ่นแหล้วมันสิถือกันจังวะ
โอ้ยพ่อคือเว้า
เจ้า
เจ
ดีแท้
ก็หา
รับรางวัล
พี่น้อง
หาของขวัญให้เจ้าข่อยก็หาของขวัญให้กับเจ้าอยู่ดี
ใหญ่
ป๊
ครับ
มีแฮง
าด
เออมาหากันแหม
อืมบอก บอกเป็นตะโชกหมานแท้พอ
อืมโอ
เป็นแต่ได้รางวัล
ดวง้
ว่ะ
ใหญ่เลยเนาะ
ดวงสมพงษ์
อืมดวงสมพงษ์แหม
ครับ
อ่ะสุกๆมันหมานสุโกทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ผู้เพิ่นให้เลขมานี่อันองครักษ์เพิ่นฤาษีแล้วว่างวดนี้สำราญคันถือหกตัวนั้นมาเล่นผู้เขาคุ้ยเด้อครับผมว่าไปแท้แล้วว่าข่อยบ่ได้ยากดอกว่ารถข่อยก็มีขี่ข้ามหนองคายไปเลยไปหาเจ้าว่ะ
ครับ <laughs> ไปทำบุญอยู่กับเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืมทำบุญเลยว่าผู้คุ้ยก็บ่ได้ยากรถปิกอัพก็มีเพื่อนว่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปกับลูกกับเมียข่อยแล้วไปเบิดกูคนให้ลูกก็ขับว่ารถนี่ว่ะ
ครับ สาธุเด้อปู่เด้อให้ไป
สามคนขับรถอยู่หัน
ชมบารมีอยู่เขาภูเขาควายจักรอบไปเด้อเอารางวัลใหญ่
เออรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่เลยบาดเฮาผู้เขาควายเฮา
ครับ
แตกรางวัลที่หนึ่งนี่ไปเนาะพ่อเนาะ
ให้มันแตกเลยว่ารางวัลที่หนึ่งเลขล่างก็คันบ่ออกขององค์ดำนี่ก็ออกผู้เขาควายเจ็ดสองบทเจ็ดสองก็สองเจ็ดขององค์ดำนี่
ค่ะ
อืมครับ
ให้ต่ำเลยสามสององค์เนี่ย
ค่ะ
เลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวกันเลยไหม
อืม
คันคันมันออกเจ็ดตัวนี่องค์องค์ดำก็ถือได้คันบอกว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่องค์ดำถือเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นนี่ถือว่าเจ็ดเนี่ยหกตัวเนี่ย
อันนี้ของปู่ฤาษีภูเขาควายเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เพราะว่าพ่อนี่จะมีของ ปู่ฤาษีองค์ดำกับปู่ฤาษีภูเขาควายแล้วก็มีความฝัน
ข่อยได้เหรียญปูศิลามาเนี่ยข่อยรถดีใจอยู่ไหม
ค่ะ
เออแต่กี้ผมบ่เคยดีใจปานนี้เฮ็ดเอารถไปเฮ็ดให้ลูกไปเฮ็ดเวทีไปหยังให้ก็ป้าว่าดีใจผมอยู่ยามคืนไหม
ค่ะ ค่ะพ่อ
ป้าว่ากูสิได้งานเมื่อคืนบ่โทรมาอีกแล้วอยู่มุกดาหารพ่อใหญ่
ค่ะ
งานได้บ่ค่อยจ้างเจ้าได้บ่เจ้าจักหมื่น แปดหมื่นเออมาเลยกำนันว่า
ป๊
ครับ
อยู่มุกดาหารไหม
าด ค่ะ
เอองานนี่แล้วนี่ละ
โอ
แต่ว่าเด็กน้อยมาประชุมกันพวกหมอลำอยู่มาประชุมแปดหมื่นน่ะชวนเขาไปลำแล้วผู้ที่ลำขอเขาเลยนะ
้ ค่ะ
ไปลำจ้างแล้วก็ลำขอเขาแยกย้ายไปมีไฟนี่มันคันเขาจ้างก็ร่วมโตมาอีก
อืม ครับ
ค่ะอ่ะสุกๆมันๆสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวเลขของพ่อสำราญชัยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมันๆสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่อสำราญชัยนะครับเป็นตัวเลขของปู่ฤาษีภูเขาควายนะครับประจำงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อืม พ่อในนี้นั่นพ่ออั่น
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ปกติเพิ่นให้นี่พ่อมักสองโตนี่
ได้เข้ามา
พ่อจะเน้นไปตัวใดคะ
รับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภ
ของฤาษีบ่
แม่น
ครับนะ
คอยมักนี่
สำราญชัยนะครับ
บักเจ็ดสองอยู่แหละเด่นตัวนี้แห้ง
อ๋อ
ถ้าถ้าคู่นี่ก็เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ๋อ ถ้าสามตัวนี่คือเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดศูนย์บ่
เออคอยเสีย เออคอยเสียงมือแล้วนะเพิ่นให้ปุ๊บคอยก็จดไว้สามสองคู่นี่เสียงมึงไหม
อ๋อ แต่ว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นให้เลขหน้า แต่ว่าเราสามารถเอาไปหยิบจับลอตหางลอตเตอรี่ได้เนาะ
เออได้ได้ได้คือกันเบิด
เจ็ดเจ็ดศูนย์กับเก้าห้าสี่นี่หยิบหางลอตเตอรี่ไปเลยทั้งสองชุดแม่นบ่ค่ะ
ครับ เออ ครับครับครับได้เลย
อ๋อ หมายความว่าเลขหกตัวนี่สามารถไปอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังก็ได้
ครับได้เบิด
ค่ะ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นให้หกตัวเพื่อว่ามันจะมีหลายรางวัลสิบ่คะพ่อ
ครับมีหลายรางวัล
อืม ก็ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาไว้นะคะ เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้าสี่
งวดนี้คันไผซื้อ คันไผซื้อเลขฤาษีนี่บ่บ่ถูกแล้ววันที่หนึ่งก็ถือใกล้เคียงเลยให้ว่าต่อไป นี่เลขซุมนี้เด้เพิ่นเพิ่นนั่นโทรมา
หืม
งวดนี้เอองวดวันที่สิบหกสิฮอดนี่
ว่า โอ้บ่พ่อ
เราเว้า เออเฒ่าผู้อยู่นำใกล้ฤาษีน่ะเว้า งวดนี้คันมีเด่นๆเลยแล้วว่าบ่ถึงแล้ววันที่หนึ่งก็ใกล้เคียงได้คือเก่าเลขเลขแล้วว่า
อ๋อ
อืมเพิ่นมั่นใจได้บ่ครับพ่อ
อืม มั่นใจแล้วเพิ่นนั่น
ครับ
ขาบ่ถือหกนี่สามตัว
ครับ
ออกกระเด็นมาเลยเพิ่นเพิ่นบอกมาในโทรศัพท์ไหม
ครับ ครับ
ค่ะหกตัวบ่เข้าจังได้สามตัวกับเขาแน่นอน
เออ เออครับสามตัวเข่าแน่นอน
เขารางวัลที่เท่าไหร่พ่อ เลขสามตัวหางรางวัลที่หนึ่งบ่
จังว่าแล้วแต่แต่ว่าถืออยู่รางวัล ที่สองที่สามที่อย่างนี้แหละเพิ่นเว้า
ค่ะ
ต้องต้องถืออยู่แล้วในเล่าวักสามตัวเนี่ย
ครับ
คันบ่เข้าหกตัวได้คันเข้าหกตัวก็ได้รางวัลที่หนึ่งไปเลย
แต่รางวัลใหญ่ ครับ
คันหาซื้อได้เพิ่นเว้า
สาธุเนาะครับเนาะ
เพิ่นบอกมาโอ้ยสาธุแล้วเมียเมียว่าสาธุว่าซั่นเมียว่านอนนำกันเนาะ
ครับ
โทรมาเพิ่นบอก
ก็คือว่าสรุปแล้วก็คือเลขอยู่ในนี่จังได้ก็มีรางวัล
เออมีเออมีรางวัลว่าง่ายไป
ค่ะ
เรามั่นใจขนาดเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นอยู่ภูเขาควายนั่นบ่แม่นฤาษีเว้าเด้
ค่ะ
อันผู้อันใกล้เคียงเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้อุปถัมภ์เพิ่นน่ะผู้เอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน
เพิ่น จะให้ทั้งหมดร้อยงวดเนาะพ่อเนาะ
ร้อยงวดเลยเพิ่นเนี่ยจนเพิ่นว่าพ่อเลยเด้อจนว่าแสดงว่าฮอดร้อยงวดเฮาก็เฮาก็พ่อ
เอากับพัก
ครับ
เออเพิ่นนี่หกงวดพ่อเลยเพิ่น
ค่ะ
แล้วเลยองค์ดำองค์ดำหกงวด
อืมปูองค์ดำนี่ จะให้หกงวด
หกงวดพ่อเลยเราว่า
ครับ
ถึงมาสองงวดเด้ของเพิ่นนี่ก็ได้ฝันเกี่ยวกับรถติดกับรถอีกพวกนี้ก็ได้
ค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วกับเขาความฝันของพ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ให้ เอฟ ซี สุกๆมันมันๆสุกุสุกคนนะคะ ขอบคุณคุณพ่อมาก ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับ
อ่ะผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องคุณพ่อย้ำนะคะว่าตัวเลขของพ่อนะมีรางวัลแน่นอนคำว่ารางวัลก็อาจจะเป็นตัวเลขของปู่ฤาษีองค์ดำหรือว่าปู่ฤาษีเอ่อภูเขาควายนะคะ แล้วก็เป็นความฝันของพ่อในสามชุดนี้พ่อมั่นใจว่าตัวเลขของพ่อ
เออนี่แหละเพิ่นเพิ่น
เข้าสู่งวดนะคะ
เพิ่นเพิ่นจะให้ข่อยซื้อแบตเตอรี่ไว้จักจักสิบสองใบเด้อมาหาเด้อแล้วว่าครับผมว่า
อืม
มีอยู่แล้วเงินซื้อแบตเตอรี่สิบสองใบนั่นว่า
ค่ะ
จังว่าจังได๋ก็จะเอาน้ำลูกเลยซื้อซื้อคือเพิ่นบอกลองมึงสิบสองใบ
อืม ค่ะ จะซื้อไว้สิบสองใบนะคะ
ซื้อสิบสองใบ เลขตัวนี้เด้ ถ้าบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งเจ้าสิถึงรางวัลใกล้เคียงเพิ่นบอก
ค่ะ
สามตัวต้องต้องถืออยู่แล้วสิบสองใบเจ้าก็ได้หลายหลายหมื่นแล้วเราว่า
หางสิบสองใบนี่สามตัวตรงพ่อเอาตัวใด
อืมฮะ ตัวตรงกับเจ็ดเจ็ดศูนย์ข่อยมัก
อ๋อพ่อพ่อนั้นมักเจ็ดเจ็ดศูนย์
อืมเจ็ดเจ็ดศูนย์
ค่ะ พี่น้องก็คือให้เข้าใจเนาะก็จะเป็นเลขมักกับเลขชุดที่ปู่เพิ่นให้แต่ว่าปู่อ่าอ่าพ่อเพิ่นสิมักตัวใดก็คือมันอยู่นำอ่า ของพ่อจังซี่นะแม่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมักตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะคะว่าชอบ
ถ้ามันมาขึ้นหลังนี่สิข่อย
คือคุณพ่อบ่
ข่อยสิซื้อขึ้นหลังเงินแบตเตอรี่คันมีแบบนี้เด้ข่อยจะเอาเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เอากลับหน้ากลับหลังไปเลย
อ๋อพ่อมักแบบว่าจับสลับหน้าจับสลับหลัง
อืม รับนะเออนี่ข่อยมักแบบนั้นเลยเพราะว่าเรามัน
คือจับไปเลย
เออเรามั่นใจของเราเพิ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ปูคนสั่งมาพร้อมครับหายซื้อจักใบก่อนครับ
สิบสองใบ
อืม
ผู้
ปู่สั่งมาซื้อสิบสองใบ
ผู้ ผู้ผู้ฤาษีเพิ่นบ่บอกดอกหมออันใกล้เคียงผู้เอาเขาน้ำเอาไปถวายเพิ่นน่ะ
ครับ
หมอว่าซื้อโลดซื้อโลดเพิ่นมันบอกแฮงเด้
ครับ
ซื้อโลดเด้อผมบอกกับเมียให้ฟังบัด
ค่ะ
จังไดก็ถือรางวัลบอกเพิ่นว่า
จังได๋ก็เออสิซื้ออยู่
ขอให้เขาจ้าเอฟ
เมียว่าสิหาเงินให้เจ้าซื้ออยู่ว่าสิบสองใบลองเบิ่งแม่เมียว่า
ซีว่า
ครับ
โอ้ก็ถือบ่สิบสองใบรางวัลที่หนึ่งเฮาเลย จักสิเฮ็ดหยังได้เฒ่าบ่ได้เฮ็ดดอกเมียว่าเพราะว่ามันถือมาแล้วว่าเออเพิ่นที่นั่นเออมันถือมาข่อยบ่ได้เฮ็ดซั่นข่อยสิไปอยู่เสียแล้วข่อยหนีไปอยู่ทางใดแล้ววะมันจะดังกว่าเก่าแล้วเนาะหกโตเนาะ
<laughs> ขอให้โชคดีครับ <laughs> ครับ <laughs> ครับ <laughs>
ตัวที่สิซื้อสิบสองใบพ่อว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วว่ะ
บ้านโธ่
มักตัวนี้ติพ่อ
มักตัวนี้แหละ
อ่ะเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วพี่น้องคุณพ่อว่าจะซื้อสิบสองใบจ้ะ อ่ะสุกๆมันๆสุขุสุขคนนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะขออนุญาตลงไหลกันเด้อพี่